ค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวยายสิทธิ์เองแล้วเขาไปเห็นคลิปนี้พี่น้องสำหรับแพรวพราวแสงทองพระเอกซันวงศธรเอ็นดูพี่น้องความรู้สึกส่วนตัวคือเอ็นดูมากเอ็นดูพระเอกซันวงศธรพี่น้อง คือแม่แพรวหรือแพรวพราวแสงทองไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นนางเอกหมอลำซิ่งซึ่งการฟ้อนการล่ำการโตออนการลีลาการฟ้อนล่ำของแพรวพราวแสงทองคือบ่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเนาะพี่น้องนางเก่งอยู่แล้วแต่เอ็นดูพระเอกซันวงศธรพี่น้องคะ เอ็นดูที่เพิ่นพยายามพยายามที่จะพยายามที่จะฟ้อนจะล่ำจะ ความพยายามสูงมากที่จะลำให้ เข้ากับนางเอกนะคะพี่น้องเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆสำหรับพระเอกซันวงศธรนะพี่น้องคะผู้ใดเห็นได้เข้าไปดูสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา พระเอกซันวงศธรของเรามาในลุคหล่อมากนะคะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาอ่า โตพระเอกสั้นแล้วนะคะขอบอกเลยว่าเพิ่นแต่งโตหลายลุคหลายแบบหลาย อ่าหลายเทรนให้วางสั้นซะพี่น้องบางคนก็มักอีกลุคนึงที่เพิ่นแต่งโตบางบางเทื่อเพิ่นก็มาในลุคกางเกงยีนบางครั้งเพิ่นก็มาในลุคกางเกงสแลกกางเกงแบบ อ่าทรงผู้ดีบางเทื่อก็มาในทรง สไตล์เกาหลีพี่น้องการแต่งตัวของพระเอกสั้นวงศธรนะคะพี่น้องแต่เมื่อคืนมาในลุคของกางเกงเสื้อสีขาวกับกางเกงอ่าสแลกเข้ารูปพี่น้องอีหยังเป็นอีหยังที่ดูดีมากแล้วมาลำมาฟ้อนเป็นครูกับ แพรวพราวแสงทองคือเข้ากันได้ดีอ่ะพี่น้องเก่งมากแล้วก็ความพยายามสูงมากเบิ่งแล้วเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่น่ารักกับพี่น้อง ซึ่ง พระเอกสั้นเนาะเฮาก็รู้ว่าเพิ่นเป็นลิเกลิเกจ๋าด้วยนะคะพี่น้องเพิ่นบ่คันมีสังวาสของหมอลำซิ่งบ่มีการแบบเอนโตหรือว่าย่อโตลงต่ำแล้วก็เนาะพี่น้องหมอลำซิ่งสิมีหลายรูปแบบแต่พระเอกซันของเรามื้อคืนนี้เพิ่นพยายามที่เฮ็ดให้เข้ากับแพรวพราวแสงทองพี่น้องขออนุญาตคลิปด้วยนะคะให้เพิ่นเห็นการตั้งใจความพยายามของพระเอกซันวงศธรพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะสิเหลียวเห็นบ่ล่ะพี่น้อง มืดบ่คะพี่น้อง อืม มืดพี่น้องมื้อนี้ยายสิอัดคลิปอยู่นอกทงฮ้อนฮ้อนค่ะ ยามของพระเอกซันไหมคะ อ่า อ่าพี่น้องขออภัยด้วยค่ะ คนก็เชียร์พี่น้องค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เชียร์นี่แหละพี่น้องค่ะอาจสิบ่เห็นภาพสักเท่าไหร่โอ้ยแต่ภาพนี้น่ารักมากเลย เบิ่งเสียงกรี๊ดพี่น้องค่ะเสียงกรี๊ดเสียงลุ้นนะคะ อืมเป็นอีหยังที่น่ารักพี่น้อง กำลังเก่งเก่งขึ้นเยอะกับการฟ้อนการรำนะคะพี่น้องอ่าแล้วทีนี้พี่น้องขา คอมเมนต์สามสี่ร้อยคอมเมนต์นะคะก็ไม่วายที่จะมีดราม่าอีกนะพี่น้องในคลิปนี้คือขาดไม่ได้สำหรับแพรวพราวแสงทองขาดดราม่าไม่ได้ขาดรสชาติของชีวิตแต่ละวันต้องมีดราม่านะคะแล้วสำหรับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าสวยงามมากค่ะฟ้อนได้สวยงามมากเลยค่ะเก่งทั้งคู่เลยค่ะสมน้ำสมเนื้อกันคักพระเอกก็เป็นงานคักจังซี่ล่ะพี่น้องนี่คือคอมเมนต์นะคะจับมือ shake hand shake hand กันอ่า อ่าบ่อยๆนะคะอ่ายอดเยี่ยมมากเลยพระเอกขี้ดื้อ อ่า บอกแล้วอย่าให้พระเอกปล่อยของอืมคือเพิ่นเป็นได้พ่อดุกดิกพยายามเข้าจ้าว่าสันพี่น้องพยายามเข้าจ้านะคะแต่วันนี้เรามาพูดถึงคอมเมนต์ที่ ที่ว่าเป็นดราม่านะคะพี่น้องอันนี้ก็บอกว่าเก่งมากค่ะฝึกให้บอสซันบ่อยๆนะคะบอสแพลวมากๆค่ะฝึกให้บอสซันมากๆนะคะบอสแพลวคู่สร้างคู่สมจ้ารักนะคะทั้งคู่ การฟ้อนรำสวยงามมากค่ะพระเอกนางเอก พระเอกฝึก มาจากไหนอ่ะสุดยอดมากเลยว่าสันพี่น้องนี่คือ กลุ่มที่เพิ่น สนับสนุนคนที่เพิ่นเบิ่งด้วยตาพี่น้องแต่วันนี้ เลื่อนไปเลื่อนมาจนว่ามาพ้อคอมเมนต์นี่แหละพี่น้องจนมาถึงคอมเมนต์นี้นะพี่น้องฟังเบิ่งค่ะ อ่าคนนี้เพิ่นบอกว่าไปพิมพ์ให้ถูกก่อนนะยายอ่านไม่รู้เรื่องมองโลกบวกมั่งนะยายชีวิตจะได้ดีมีความสุขเขาไม่ใช่หมอลำเขาเป็นพระเอกลิเกเขาก็ฟ้อนสวยขนาดนี้จะติอะไรนักหนาดูให้น่ารักให้มันมีความสุขนะคะคนที่เขาซื้อกลุ่มปิดหรือ ไปดูหน้างาน เขาทั้งชอบทั้งเอ็นดูไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีคนจ้างยายไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะ มาว่าเขาฟ้อนเหมือนลิงแล่นหาเหาจะให้ฟ้อนขนาดไหนถึงจะถูกใจยายอ่าอันนี้คือ คอมเมนต์ท่านนี้ออกมาตอบกับคอมเมนต์ยายท่านหนึ่งที่บอกว่าพระเอกซันน่ะฟ้อนกับฟ้อนบ่เป็นฟ้อนคือคือลิงนี่พอสันพี่น้องคือจังลิงหาเหานี่ว่าสันแล้วคอมเมนต์นี้เพิ่นก็เลยออกมาตอบบอกว่าอ่าให้พิมพ์ให้ถูกก่อนเด้อยายอ่านให้อ่านไม่รู้เรื่องมองโลกบวกมั่งนะยายชีวิตจะได้มีความสุขนะคะหลังจากที่มีคอมเมนต์จากคุณยายท่านหนึ่งคนที่ไม่ชอบนั่นแหละบอกว่าพระเอกซันฟ้อนกะบ่งามเฮ็ดหยังกะบ่เป็นอิหยังสิล่ะพี่น้องมาติเพิ่นนั่นแหละแล้วก็มีคอมเมนต์ที่เพิ่นชื่นชอบ คู่แพรวซันเพิ่นก็ออกมาปกป้องศิลปินที่เพิ่นมักพี่น้องคะโอ้โหอะไรนักหนา แต่สำหรับตัวยายสิทธิ์เองแล้วคือเห็นพระเอกซันล่ำเกี่ยวแพรวพราวในคลิปนี้ยายสิทธิ์แบบเอ็นดูอ่ะ คือเพิ่นมีความพยายามสูงพี่น้อง พยายามไม่เป็นก็พยายามตัวเตี้ยน่ะเป็นตะเลือโตนแห้งพี่น้อง ย่อโตลงต่ำแล้วก็เอนโตไปข้างหลังข้างหน้าเลยไหมเป็นอีหยังที่มีความพยายามสูงมากสำหรับพระเอกซันวงศธรนะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ชื่นชอบ คนที่สนับสนุน คนที่เพิ่นมีวุฒิภาวะที่ดีเพิ่นคนที่เพิ่นมีความคิดบวกในใจอ่ะเห็นแล้วก็สิคิดไปในทางเดียวกันนี่แหละพี่น้องคะว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากสำหรับเมื่อคืนนะคะ สู้ๆพระเอกซันทุกวันนี้ก็เก่งมากแล้วนะคะ คือเพิ่นก็เป็นลิเก พี่น้องสังวาสเพิ่นก็สิออกทางลิเก แต่มาหักลำมาเจอกับนางเอก หมอลำซิ่งที่นี่อีหยังก็เลยแบบอื้อหือกำลังเข้ากับตอนนี้น่ะถ้าให้เปรียบเทียบกับกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มพี่น้องกำลังล่ำเป็นกำลังลงโตกำลังไปกันได้ดีนั่นแหละพี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างสำหรับเฮาเองนะคะ คนที่ชื่นชอบเป็นกำลังใจให้พระเอกซันกับแพรวพราวแสงทอง จับคู่กันแล้วก็เดินเคียงข้างกันไปอย่างนี้ตลอดนะคะให้แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เพิ่นชื่นชอบ คนที่เพิ่นมักมีความสุขค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ